เฮ้ยไอซ์ต้องพูดได้ดิเจ็ดหน้ากระดาษไอซ์เป็นนางเอกร้อยล้านนะเว้ย
ไอ้คำว่านางเอกร้อยล้านสำหรับเราเนี่ยได้ยินคำนี้เนี่ยมันมีความหมายยังไงมันรู้สึกว่ามันมีความภูมิใจกับมันไหมหรือว่าเฉย
ภูมิใจไหมแรกๆภูมิใจหลังๆเริ่มหลังๆเริ่มแบบเป็นเดอะแบกเป็นความแบก
ๆยังไงอ่ะ
เป็นความแบกซึ่งซึ่ง อาชีพเราคือนักแสดงเวลาก็ต้องแสดงกับหลายๆท่านนักแสดงมืออาชีพบ้างอะไร
อืม อือ
แล้วเวลาเข้าฉากเนี่ยก็ไม่ได้เข้าคนเดียวเข้าหลายๆคน
อืม
บทก็ค่อนข้างยาวเขาก็จะมีความกดดันเราในตรงที่ว่า
อืม
เฮ้ยไอซ์ต้องพูดได้ดิเจ็ดหน้ากระดาษไอซ์เป็นนางเอกร้อยล้านนะเว้ย
อืม
ซึ่งคำเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเหมือนอารมณ์แบบมงอะเหมือนมีมงเหมือนมีตำแหน่งอารมณ์เหมือนมีมีสายสะพายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งแบบถ้าเราทำอะไรแล้วถ้าเราพลาดอะ เขา
มันจะดูไม่เหมาะสมกับคำนี้เหรอ
มันจะมันจะแบบว่าไม่น่าใช่
อ่า